ทำไมช่วงนี้อากาศถึงร้อนผิดปกติทั้งที่เข้าสู่ฤดูฝน จากข้อมูลของกรมอุตุเนี่ยบอกไว้ว่าปกติอากาศช่วงต้นสิงหาในไทยจะร้อนประมาณ 31-33 องศา แต่ปีนี้กลับขึ้นไป 34-37 องศาเลย คือปกติก็ร้อนอยู่แล้ว แต่เนี่ยมันร้อนผิดปกติแล้วอะซึ่งสาเหตุที่มันร้อนขนาดนี้ก็เพราะว่าฝนตกทิ้งช่วง ไม่มีเมฆมากรองความร้อนก็ไม่มีอะไรกำบัง แดดก็ส่องมาสะสมในพื้นดินและอาคารแบบเต็มๆ โดยไม่มีฝนตกมาคลายความร้อน แล้วอากาศก็ชื้นจนความร้อนระบายออกไม่ได้ นอกจากฝนแล้วเนี่ยยังมีเรื่องลมมรสุมที่ปกติจะพัดจากอ่าวไทยเข้ามาก็อ่อนกำลัง พัดความชื้นหรือฝนมาได้น้อยลงทำให้เมืองก็ยิ่งอบอ้าวเข้าไปอีก ซึ่งจะบอกว่าอากาศไม่ได้ร้อนขึ้นแค่ที่ไทยนะ เพราะอย่างเกาหลีก็ถึงขั้นอนุญาตให้พนักงานใส่ขาสั้นมาทำงานเพราะร้อนสุดๆในรอบ100 ปีเหมือนกับญี่ปุ่นที่อุณหภูมิขึ้นไปแตะ 41.6 องศา คือญี่ปุ่นร้อนจนทำลายสถิติในรอบ 127 ปี ตั้งแต่ปี 1898 อะอย่างอิหร่านเองก็ได้รับผลกระทบจากคลื่นความร้อนจนเกิดภาวะขาดแคลนน้ำรุนแรง คืออุณหภูมิเขาขึ้นไปแตะ 50 องศาอะซึ่งนี่ก็เป็นสัญญาณว่าอากาศร้อนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะวลีโลกร้อนโลกรวนที่เราได้ยินกันอยู่ตลอดคือน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆเลยอะที่น่ากลัวกว่านั้นคือพอร้อนเราก็เปิดแอร์ พอเปิดแอร์โลกก็ร้อน ร้อนอีกก็เร่งแอร์อีกกลายเป็นวงจรสร้างโลกร้อนวนไปอะแต่ข่าวดีก็คือพยากรณ์อากาศบอกว่าจะมีฝนตกตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาเป็นต้นไปแล้วแหละ ส่วนตัวแจมก็มองว่าถ้าเรามีต้นไม้ในเมืองบ้างก็อาจจะเย็นขึ้นกว่านี้ เพราะมีวิจัยออกมาเลยนะว่าพื้นถนนระหว่างอาคารเนี่ยถ้ามีพุ่มไม้ต้นไม้อยู่บ้างก็จะช่วยลดอุณหภูมิพื้นที่ได้ อย่างในรูปนี้ก็คือเขาทดลองติดเซ็นเซอร์จับคลื่นความร้อนที่ซิดนีย์ออสเตรเลียให้เราเห็นชัดๆกันไปเลย คือถึงโลกมันจะร้อนขึ้นอะแต่เราก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆให้มันดีขึ้นได้อยู่นะ